ออกคำสั่งไม่ฟ้องนักธุรกิจ บุกรุกป่า ที่พังงาเพราะฉะนั้น คดีเอ๋ปารีณา ไกรคุปบุกรุกป่าที่จังหวัดราชบุรี ชัวร์ไปไม่ถึงศาล ไปไม่ถึงศาลชัวร์เลยเพราะเป็นคำสั่งเพราะว่าเป็นคำวินิจฉัยอัยการสูงสุดออกมาแล้วเรื่องนักธุรกิจที่พังงา ลักษณะคล้ายกันเลยครับ ซื้อที่มาครอบครองออกโฉนดโดยสุจริต นะครับขาดเจตนา นะครับ การรังวัดการอะไรต่างๆก็เป็นไปตามกฎหมายทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายส่วนการออกโฉนดจะชอบหรือไม่ชอบเอ่อเป็นอำนาจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เอ่อของรัฐนะนะผู้ต้องหาไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวข้องด้วย นะครับ ผู้ต้องหาก็ซื้อมาแล้วก็ครอบครองตามความเป็นจริง ต่อต่อกันมาจึงไม่มีเจตนากระทำความผิดสั่งไม่ฟ้องปารีณาเอ๋ปารีณา พันเจ็ดร้อยไร่ก็ต่อสู้แบบเดียวกันอันนี้เป็น คำวินิจฉัยอัยการสูงสุดหกสามล่าสุดไม่กี่วันเอง เพราะฉะนั้นที่ผมเอามาโพสต์ไว้ที่ Facebook ทนายคลายทุกข์ก็บอกได้เลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จบที่อัยการ <laughs> จบที่อัยการไปไม่ถึงศาล นะ ไปไม่ถึงศาลครับ นะจบที่อัยการ ไม่ได้ไปจบที่ศาลครับจบที่อัยการเพราะอัยการสูงสุด มีคำวินิจฉัยมาแล้วหกสามเนี่ยครับล่าสุดนี่ว่า นะครอบครองสุจริตซื้อมาสุจริตขอออกโฉนดทุกอย่างสุจริตหมดขาดเจตนา นะครับ นะ ขาดเจตนาเอ๋ปารีณาก็ลักษณะเดียวกันซื้อมาสุจริตครอบครองสุจริต อยู่มาตั้งนานไม่มีปัญหาวันดีคืนดีมาโดนแจ้งข้อหาบุกรุกป่าสุจริตขาดเจตนา <laughs> จบที่อัยการเหมือนกับคดีบอสอยู่วิทยา จบที่อัยการเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะครับสิบเก้ากันยา จบที่รุ่นเรา <laughs> นี่คือความ อะไรอ่ะไม่รู้จะเรียกว่าอะไรกระบวนการยุติธรรมไทยมันเป็นแบบนี้มันจบที่อัยการครับ นะจบอัยการพออัยการออกคำสั่งปุ๊บก็จบเพราะคดีบุกรุกป่านี่มันเป็นคดีอะไร มันเป็นอาญาแผ่นดินรัฐเป็นผู้เสียหายถ้าอัยการสูงสุดคนที่ใหญ่ที่สุดในอัยการแล้วเขา ออกคำสั่ง ไม่ฟ้องก็จบเรียบร้อย นะก็คือจบที่อัยการ ก็ผมบอกแล้วนะครับการเป็นทนายการเป็นอะไรการมีความรู้ทางกฎหมายเก่งประสบการณ์เยอะ ถามว่าจำเป็นในการว่าความอะไรนะก็จำเป็นแต่สมัยนี้ มีบางคดีที่มีการวิ่งเต้นมีการใช้เส้นสายอะไรเยอะแยะมากมายที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้พูดถึงคดีไหนนะ พอพูดคดีไหนแม่งก็ไปฟ้องกูอีก กูไม่ได้พูดถึงคดีไหนเลยเพราะฉะนั้นพวกมึงก็อย่ามาฟ้องกูฟ้องกูไม่ได้หรอก ไม่ได้แดกกูหรอก นะกูเป็นปากเสียงกับประชาชนกูไม่ได้บอกว่าใครวิ่งเต้นใครรับเงินเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรนะพวกมึงฟ้องกูไม่ได้ กำลังบอกว่าสมัยนี้นะคดีมันจบที่อัยการเยอะ นะ ตำรวจสั่งฟ้อง อัยการออกคำสั่งไม่ฟ้องจบ นะ จบเรียบร้อย และยิ่งไปเจออัยการสูงสุดเข้าไปจบเลยเพราะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วสูงสุดไม่มีอะไรสูงกว่านี้แล้ว <laughs> จบที่อัยการ คดีเอ๋ปารีณาก็ถ้าถามผมส่วนตัวนะก็เอาคำวินิจฉัยของอัยการสูงสุดที่ผมบอกเนี่ยตัดสินไม่กี่วันเนี่ย เอาไปต่อสู้คดีเลยเอ๋เอาไปต่อสู้เอ๋เอาไปต่อสู้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วผมไม่ต้องไปแนะนำหรอกเอ๋รู้แล้วแต่เอ๋ไม่พูดมีแต่เดชาเนี่ยพูดให้สังคมก็รู้ ทีวีก็ไม่พูดหรอกเรื่องพวกนี้มีผมคนเดียวเนี่ยนั่งแหกปากอยู่เนี่ยเปลืองเน็ตอยู่ทุกวันเนี่ย นะเพราะฉะนั้นเอ๋ก็เอาคำวินิจฉัยอัยการสูงสุดคดีนี้ นะครอบครองสุจริตซื้อมาสุจริตรังวัดสุจริตขอออกโฉนดสุจริตทุกอย่างสุจริตหมดเพราะฉะนั้นขาดเจตนา <laughs> อะไม่ฟ้องจบไม่ได้ไปถึงศาล นะเอ๋เลยเชียร์ลุงป้อมลุงตู่เต็มที่ลุงตู่ไม่มีทางแพ้ จะแพ้ได้ไงแพ้เอ๋ก็ติดคุกกันเลย <laughs> เอ๋มีลุงตู่มีลุงป้อม นะ คอยให้กำลังใจ นะพูดอย่างอื่นไม่ได้เดี๋ยวเอ๋ก็มาฟ้องกูอีก นะ เอ๋ก็มีลุงตู่ลุงป้อมคอยให้กำลังใจเอ๋บอกว่าลุงตู่ไม่มีทางแพ้ <laughs> ใครไปแซวลุงตู่เดี๋ยวเอ๋ก็ไปแจ้งความนะครับนะฮะ สบายใจเกิดเป็นเอ๋นะเอ๋เป็นคนที่ นะโชคดีทำบุญไว้เยอะ ที่ก็เยอะ ล้าวไก่ก็ตั้งพันเจ็ดร้อยไร่ นะจบที่อัยการ ยินดีกับเอ๋ด้วยนะครับ นะใครไปตามคดีอะไรต่างๆเนี่ยผมดูแล้วทำอะไรไม่ได้หรอก นะเนี่ยของผมเนี่ยของแท้เลย เอาคำวินิจฉัยอัยการสูงสุดมาเผยแพร่เนี่ยสำนักข่าวอิสลาเนี่ยเป็นเป็นเขาเรียกอะไร เป็นสถาบันอิสลาเนี่ยเป็นเป็นสถาบันที่มีความน่าเชื่อถือสูง นะครับ นะเป็นข่าวของเขาเนี่ยเป็นเรื่องจริงทุกเรื่อง ผมเนี่ยติดตามตลอดเรื่องทุจริตเนี่ยเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยผมเอามาเผยแพร่ตลอดนะ ใครแม่งจะฟ้องก็ช่างแม่งไม่เป็นไรติดคุกเพื่อชาติ <laughs> นะฮะ ชัวร์จบแล้วเรียบร้อย นะ นะครับนี่ก็เล่าให้ฟัง นะบ้านเมืองเราคดีบอสก็เป็นไง นะ อัยการก็รองอัยการสูงสุดก็สั่งไม่ฟ้องหาคนผิดก็ไม่ได้ นะแม่งก็เป็นไงลอยนวลกันไปแถว นะใครแม่งจะยอมรับว่ามีการวิ่งเต้น ไม่มีหรอก นะทำหาอะไรพวกนี้แม่งก็ไม่ได้หรอก นะประเทศเราเนี่ยแม่งเต็มไปด้วยเส้นด้วยสาย นะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ <coughs> นะ อืม อืมนะครับ นี่ก็คือปัญหานะฮะ นะปัญหาของประเทศเรา นะกับพี่น้องดูแล้วกันนะ ถ้าเรามีเส้นมีสายไม่ต้องอะไรมากขนาดสสนะครับ นั่งดูภาพโป๊ในสภา ประธานสภายังบอกเป็นเรื่องส่วนตัวเขาเลย นะใครอยากจะเปิดดูคลิปดูอะไรก็ตามสบายต่อไปแม่งก็เป็นไง สำเร็จความใคร่กันในห้องประชุมสภา <laughs> เชื่อ ผมคิดเอาเองนะเพราะอะไรๆแม่งก็เป็นเรื่องส่วนตัวต่อไปก็ไปนั่ง นะสำเร็จความใคร่กันในสภา นะพอประธานสภาจับได้มีความผิดไหมไม่มี เพราะอะไร เรื่องส่วนตัว นะหำกับของมันเองไม่มีความผิด ไม่ได้เอาหำของอ่าสภาไป นะครับ นะครับเนี่ยอะไรๆต่างๆนี่มันก็เอาผิดอะไรไม่ได้เลยเสียบบัตรแทงแม่งก็ไปไงไม่ผิด เออ ทำหาอะไรก็ไม่ผิดสักอย่างแม่งนะ อืม ไม่ผิดเลย แต่ละคนเดี๋ยวนี้ เออนะครับเนี่ยประเทศเราเนี่ย อืมอะไรอะไรก็ไม่ผิด เอาไงกันนะวะ ยังไงสิบเก้ากันยาพรุ่งนี้ ชูสามนิ้วอ่ะ อยู่ไปก็เป็นทาส ต้องสู้ถึงจะเป็นไทย นะฮะ นะครับดูข่าวดูอะไรแล้วก็หมดกำลังใจ นะคันนี้ดูแต่ละเรื่องแต่ละราวนะฮะ นะยังไงก็สิบเก้ากันยาก็ พร้อมหน้าพร้อมตากันหน่อยนะ <laughs> นะ นะครับก็เนี่ยดูนะดูไปไม่ถึงศาลจบไปหมด ดูข่าวทีวีก็มีแต่เรื่องอะไร นะดูข่าวทีวีมีแต่อะไรฮะ ดารา แย่งลูกกันแย่งอำนาจปกครองบุตรบ้างนะครับนะแย่งอำนาจปกครองบุตร ดาราแย่งแย่งอำนาจปกครองบุตร นะครับแย่งลูกแย่งอะไรกันดาราอีกคู่ก็แฉกันว่าเมียติดการพนันดาราอีกคู่ก็บอกว่าผัวมีเมียน้อย นะครับโอ้โหแต่ละเรื่อง ดาราอีกคนก็อ้างว่า เอฟ ซี ด่าวันๆมีแต่ข่าวพวกเนี้ยข่าวบันเทิงนี่ถามจริงๆมันมันมันได้ประโยชน์อะไร ไม่แปลกใจเมื่อเช้าเพจเครื่องรีโมทนะ ซึ่งเป็นเพจเกี่ยวกับทีวีเขาบอกว่าอะไร ทีวีเดี๋ยวนี้ก็เรตติ้งตกคนก็ไปดูสปอนเซอร์ก็หายาก นะลำบากกันไปหมดเลย นะครับนี่ก็คือปัญหาที่ นะครับ เกิดขึ้นกับทีวีไทยเพราะมันไม่มีคุณภาพ นะ นะครับความที่มันไม่มีคุณภาพมันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะย่ำแย่กันไปหมด นะครับอืม นะฮะทุกอย่างทุกอย่างมันเสื่อมคนก็จะไม่ค่อยดูแล้วทีวงทีวี นะครับ อืม นะครับนี่ผมจอดรถอยู่หน้าสำนักงาน นะจัดรายการอีกสักแป๊บเดี๋ยวก็จะมีประชุมแล้ว นะครับ นะสมัยนี้ก็เต็มไปด้วยเส้นสายพี่น้องครับพยายามติดตามอาจารย์เดชาทุกวันทุกวันอาจารย์จะให้ความรู้ แม่งเต็มไปด้วยเส้นสายบ้านเมืองเราความรู้แม่งไม่พอแล้ว นะครับต้องมีพรรคมีพวกไว้ อะไรต่างๆแม่งยากก็จะง่าย นะสมัยนี้ก็ดำแม่งก็ทำเป็นขาวนะ พอเงินพอเส้นแม่งเป็นอย่างนั้นอันนี้แม่งเรื่องจริงกับประเทศเรา นะกดติดตามทนายคลายทุกข์ด้วยกดติดตาม กดแชร์กดอะไรเยอะๆพาพวกพาอะไรมาดูไว้แล้วก็สิบเก้ากันยาเจอกัน <laughs> สวัสดีครับ รักทุกคนนะอืมนะครับ